สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 24 มีนาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,033.84 จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 9.38 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.92% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 64,000 ล้านบาทครับ โดยในวันนี้ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีก็ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยความผันผวนนะครับ เพราะว่าเปิดตลาดมาเนี่ยก็คือเปิดแก็ปนะครับ บวกเพิ่มขึ้นไปกว่า 40 จุดนะครับ จากนั้นดัชนีก็อ่อนตัวลงมานะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าปรับตัวเนี่ยใกล้จะเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับของดัชนีนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวได้ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ช่วงบ่ายก็ปรับขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็ตอนช่วงท้ายของการซื้อขายก็ย่อตัวนะครับ ลดช่วงบวกลงมาอีก ก็สุดท้ายก็เลยเหลือบวกไปไม่ถึง 10 จุดนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าแทบจะทุกตลาดเลยนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ที่ก็เปิดบวกขึ้นมาได้แรงทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์สก็ฟื้นตัวได้ แรงเช่นกันนะครับ ขณะที่ทางด้านของสถานการณ์นะครับโควิด -19 ในบ้านเรานั้นนะครับ ก็ วันนี้นะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะก็มีการสรุป ตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้106 รายด้วยกันนะครับ ก็ยอดผู้ป่วยสะสมเนี่ยก็ไปอยู่ที่827 รายเข้าให้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาเป็น 4 รายครับ ส่วนการประชุมครม.นะครับในวันนี้นะฮะก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือทางด้านของนายกนั้นนะครับ ก็มีการเตรียมที่จะประกาศใช้พรกฉุกเฉินนะครับในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ก็คือจะไปสิ้นสุดวันที่ 26 เมษายนนี้นั่นเองนะครับ ก็เพื่อเป็นการที่จะควบคุมนะครับทางด้านของสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิด -19 นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้งสอช.นะครับมาอีกแล้วนะเป็นศูนย์อำนวยการภาวะฉุกเฉินของ โควิด -19 ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นั้นนะครับยังมีการออกมาตรการนะครับช่วยเหลือทางด้านของประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็เป็นเฟสที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นทางด้านของการอนุมัตินะครับให้เงินนะฮะเดือนละ 5,000 บาทนะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับให้กับทางด้านของ แรงงานลูกจ้างนะครับ แล้วก็เป็นพวกที่เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะที่ เรียกได้ว่าไม่มีรายได้กันในช่วงที่มีการปิดสถานที่ต่างๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะขยายระยะเวลาได้ถ้าว่าสถานการณ์นั้นยังไม่คลี่คลายกันลงไปนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้สินเชื่อนะครับดอกเบี้ยต่ำพิเศษนะครับเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องนะครับ แล้วก็ยังยืดนะฮะเรื่องของการจ่ายภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ออกไปเป็นเดือนสิงหาปีนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีการ เรียกได้ว่าหักลดหย่อนนะครับเบี้ยประกันสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะฮะจาก 15,000 บาทเป็น 25,000 บาท แล้วก็ยังมีการลดเงินสมทบประกันสังคมนะครับ จากทางฝั่งลูกจ้างเนี่ยเหลือ 1% นะครับเป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแหมออกมาเนี่ยหลายมาตรการจัดหนักออกมาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ ยังคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามาตรการต่างๆพวกนี้เองเนี่ยนะฮะจะสามารถที่จะช่วยบรรเทานะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นมาที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่ตรงนี้อยู่ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็มีทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับก็หลักๆไหลเข้าในหุ้น CPO ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆไหลออกจากปตท.นะครับ กลุ่มการเงินนะครับไหลออกจากแบมนะครับกลุ่มขนส่งครับไหลออกจาก AOT แล้วก็กลุ่มธนาคารนะครับไหลออกจาก KBank นั่นเองครับ สำหรับหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของ หุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับแล้วก็โรงกลั่นรวมไปถึงปิโตรเคมีด้วยนะครับที่ก็มีการปรับตัวนะครับราคาหุ้นฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับตามทางด้านของตัวราคาน้ำมันนะครับที่ มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับซึ่ง การที่ราคาน้ำมันมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็มีกระแสข่าวนะครับว่าทางด้านของสหรัฐนะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับรวมถึงชาติสมาชิกใน โอเปกนะฮะก็อาจจะมีการหันหน้ามาเจรจากันนะครับเพื่อที่จะ สร้างเสถียรภาพให้กับทางด้านของราคาน้ำมันนั่นเองนะครับ ก็หุ้นในกลุ่มน้ำมันที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นทางด้านของปตท.ครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมา 6.42% นะครับปตท.สผ.ครับบวกเพิ่มขึ้นมา 6.76% ท็อปนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา 4.63% IRPC ครับบวกเพิ่มขึ้นมา 2.56% นะครับ PTTGC ครับบวกเพิ่มขึ้นมา 2.82% ครับ แล้วก็ยังมีหุ้นโรงไฟฟ้านะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นทางด้านของ Gulf นะครับบวกขึ้นมา 2.53% นะครับแล้วก็ทางด้านของ EA นะฮะ EA ก็วันนี้นะครับบวกเพิ่มขึ้นมาได้ 4.84% ด้วยกันครับ ทางด้านของหุ้นนะครับที่ได้กระแสเรื่องของการ กักตุนสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับวันนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้แรงทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น BJC นะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 6.34% นะครับ TU ก็ยังบวกได้อย่างต่อเนื่องนะครับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 2.16% แล้วก็ CPF ครับบวกเพิ่มขึ้นมา 4.17% ครับ ส่วนทางด้านของ Advance นะครับวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 3.19% นะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวนะครับว่าทางด้านของกสทช.นั้นก็จะขออนุมัติจากครม.นะครับให้ออกมาตรการช่วย สนับสนุนนะครับทางด้านของประชาชนให้ใช้อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์นะครับ ที่เป็นแบบ เคลื่อนที่นะครับเพิ่มขึ้นนะฮะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับก็คือเป็นเน็ตมือถือนั่นแหละนะครับก็ให้ใช้ได้เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ทางด้านของประชาชนนั้นไม่ต้องที่จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้กระทบนะครับเรื่องของตัวต้นทุนค่าบริการนะครับของบรรดาผู้ให้บริการแต่อย่างใดนะครับซึ่งโดยรวมๆเนี่ยนะครับดูแล้วจะเป็นบวกเล็กน้อยมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ในเมื่อเป็นเชิงบวกแล้วนะครับทางด้านของผู้ให้บริการที่มี market share สูงสุดอย่างทางด้านของตัว Advance ก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้กันไปค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับผมก็เลยหนุนให้ทางด้านของราคาหุ้น Advance ในวันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ สำหรับหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่เสียประโยชน์นะครับจากเรื่องของมาตรการการปิดสถานที่เสี่ยงต่างๆเป็นการชั่วคราวนะครับหลายหุ้นวันนี้ก็ยังลงไปฟลอร์ต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นทางด้านของ หุ้นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับพวก ศูนย์การค้านะครับแล้วก็เรื่องของ ร้านค้าปลีกต่างๆนะครับก็ อย่างทางด้านของตัว Global นะครับวันนี้ก็ลงไปฟลอร์อีกแล้วนะครับติดลบไป 14.8% นะครับเพราะว่ามีการทยอยปิดสาขาชั่วคราวนะครับก็ ไปแล้วกว่า30สาขาด้วยกันนะครับก็ปิดยาวไปจนถึงวันที่12เมษายนนะครับ คอมเซเว่นนะครับวันนี้ก็ยังฟลอร์อีกวันหนึ่งนะครับติดลบไป 14.88% นะครับก็ปิดสาขาไปทั้งสิ้นนะครับ256สาขาจาก801สาขานะครับ ดูโฮมครับก็วันนี้ลงไปฟลอร์เช่นกันนะครับ 14.71% นะครับก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการปิดสาขาเช่นกันนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับที่ปรับลงแรงนะครับ ก็อย่างเช่นทางด้านของหุ้นเช่าซื้อ leasing นะครับอันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของความกังวลนะครับเรื่องของการ ชำระพวกสินเชื่อต่างๆนะครับก็อาจจะลดน้อยก็ลงไปนะครับ ก็คือทางด้านของตัว MTC นะครับวันนี้ก็ติดลบไป 11.43% นะครับสวัสดิ์ติดลบไป 12.73% นะครับ BFIT นะครับก็ลงไปฟลอร์นะครับ 14.83% ติดลบนะครับแล้วก็ KTC ครับติดลบไป 9.81% นะฮะแล้วก็ JMT ครับวันนี้ก็ฟลอร์เช่นกันนะครับ ติดลบไป 14.81% ครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นทุกตลาดเลยนะครับ เฉลี่ยก็บวกเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 5.5% ด้วยกันนะครับ ทางด้านของดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับ เพิ่มขึ้นมา 5% ครับ Gold Spot นะครับ เพิ่มขึ้นมา 2.3% ครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,588 เหรียญกับอีก 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับ เพิ่มขึ้นมา 3.4% นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 27 เหรียญกับอีก 90 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนค่าเงินบาทวันนี้ทรงๆตัวได้แถวๆ 32 บาท 82 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ